เดินมาเจอพระเอกอีกแล้วพี่น้องทำไมโลกมันกลมจังนี่คะ
สู้ครับเพื่อสุขภาพที่ดี
สู้ทุกวัน สู้ต่อไป โอเค พระเอกไปแล้วพี่น้อง ให้เสร็จ โอ้ยเอาไม่เอาไม่หันหน้าไม่ ให้เสร็จ เดี๋ยวเปลี่ยนทางนี้ไหม
ต้องวิ่งบ้างมันจะได้ burn ไขมัน
โอ้ยสิโลก ต้นไม้มันหน่อยโพดจับบน
วิ่งสัก 30 นาทีแล้วเราค่อยมาออก กับอุปกรณ์
เขาเฮ็ดผิดให้เฮ็ดถือ แต่มันก็ค่ายดีดี ไป